จะทำยังไงให้ลูกค้าเห็นเราทุกช่องทาง แล้วก็สามารถเพิ่มยอดขายได้ ไม่ว่าจะเป็น Facebook IG YouTube Line OA หรือแม้แต่ TikTok นะครับ แน่นอนครับ เราเนี่ยเป็นแม่ค้าออนไลน์นักธุรกิจออนไลน์ ก็อยากจะโชว์หน้าร้านทั้งหมดในช่องทางเดียวจริงไหมครับ เพราะว่ามันจะได้เพิ่มยอดขาย และยิ่งถ้าหน้าร้านของเราเป็นมืออาชีพ ยิ่งดึงดูดให้ลูกค้าเนี่ยตัดสินใจซื้อได้ง่ายขึ้น แต่ปัญหานี้จะหมดไปครับ เราสามารถที่จะรวบรวมทุกช่องทาง ไว้ที่โทรศัพท์แล้วก็ลิงก์เดียวกันนะครับ ไปที่เว็บนี้เลยนะครับ DifLink เพียงลูกค้ากดคลิกเดียว เขาก็จะสามารถเห็นร้านค้าของเราทั้ง Facebook IG YouTube และ Line ได้เลยนะครับ การสมัครและเซตค่าก็ง่ายมากครับ ปรับแต่งภาพแล้วก็รูปแบบตามใจ ใช้เวลาไม่ถึง 3 นาทีเลยนะครับ เริ่มจากไปที่ Google พิมพ์ DifLink และกดเข้าไปคำว่าสมัครฟรีลงทะเบียนผ่าน Facebook หรือว่าอีเมลก็ได้มาเริ่มเซตค่ากันครับ เริ่มจากปรับโปรไฟล์หน้าร้านก่อนเลยไปที่ขีด 3 ขีดไปที่ Appearance ครับ แล้วก็ Change Profile Image ข้อดีของ DifLink ก็คือ สามารถใส่รูปภาพได้ทั้งแบบ list ตารางหรือ thumbnail ภาพขนาดใหญ่ มันสุดยอดตรงนี้แหละครับ คุณเพียงแค่ติ๊กคำว่า Master Grid Layout หรือว่า Frame นะครับ คุณก็จะสามารถเลือกรูปแบบแบบนี้ได้เลย มันว้าวมากเลยใช่ไหมครับ นี่เลยครับ เป็นภาพขนาดใหญ่แบบโดดเด่นแบบนี้ก็ได้ อีกทั้งใครต้องการคุมโทนสีตามคาแรคเตอร์ภาพลักษณ์ตัวเองก็สามารถออกแบบตามใจชอบ แถมเลือกค่าสีได้ด้วยนะครับ อย่างโอป้าชอบสีดำแดงครับ ปรับได้ตรงนี้ ยังไม่หมดนะ เราสามารถเลือกฟอนต์ได้ตามใจชอบ ซึ่งปกติของแอปอื่นเราอาจจะต้องเสียเงินโหลด แต่ว่าแอป DifLink นะครับสามารถโหลดได้ฟรีเลยครับ ถ้าคุณออกแบบปกสวยๆมาใส่ ยิ่งจะโดดเด่นมากเลยครับ และลูกค้าก็หาข้อมูลในหน้าร้านเราได้สะดวกและง่ายมากขึ้นด้วย เว็บ DifLink ทำให้แม่ค้าออนไลน์ทำงานง่ายเป็นมืออาชีพมากขึ้น เราสามารถใส่ลิงก์แต่ละช่องทางไปที่คำว่าลิงก์นะครับ แล้วใส่หัวข้อที่คุณต้องการ ใส่ URL หรือลิงก์ที่เป็นช่องทางของคุณนะครับ กด Submit และคุณยังสามารถดูข้อมูลหลังบ้านได้ด้วยนะครับ เห็นรูปกราฟไหม เราสามารถดูนะครับว่ามีคนคลิกมาดูกี่คน แล้วก็ใส่รูปภาพที่เราออกแบบปกสวยๆได้เลย เราก็ไปเลือกรูปภาพของเราได้เลย แล้วกดอัปโหลดนะครับ แล้วก็สามารถที่จะลบออกหรือว่าเพิ่มก็ได้นะครับ แค่ภาพร้านขนาดใหญ่ปรับสีตามภาพลักษณ์เลือกฟอนต์ได้เยอะก็คุ้มมากๆแล้ว ปกติต้องจ่ายเงินซื้อแต่ที่นี่ไม่มีค่าใช้จ่ายครับ เรา Copy Link นะครับ แล้วเอาไปใส่ที่ TikTok หรือว่าช่องทางต่างๆของเรา ไปที่แก้ไขโปรไฟล์ครับ แล้วก็ไปที่คำว่าเว็บไซต์ ใส่ตัวเว็บไซต์ของ DifLink เข้าไปนะครับ กดบันทึก จากนั้นเราลองมากดดูครับ ถ้าลูกค้าของเรากดมาจะเป็นหน้าตาอย่างไรไปดูกันครับ โอ้โห สวยหรูดูแพงเป็นมืออาชีพมากเลยนะครับ เวลาที่ลูกค้ากดปุ่มอะไร มันก็จะลิงก์ไปช่องทางนั้น เป็นยังไงกันบ้างครับ ว้าวมากๆเลยใช่ไหมครับเรียกได้ว่าเว็บเดียวจบครบ แถมยังทำให้เราดูดี ดูเป็นมืออาชีพมากๆ ที่สำคัญไม่มีค่าใช้จ่ายด้วย รู้อย่างนี้แล้วรีบมาสมัครกันด่วนเลยนะครับ ยุคนี้คุณก็เป็นเศรษฐีได้เพียงแค่คลิกเดียวครับกับ DifLink